ครับ สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาพูดถึงเรื่องจอ LCD นะครับ จอ LCD ในที่นี้ที่ผมจะพูดจะเป็น LCD แบบ 16 คูณ 2 นะครับ มีโมดูล I square C ด้วย ที่ติดปัญหาเลยก็ชอบหลงหลงลืมลืมๆเฉยๆครับ ก็เลยทำคลิปไว้ ก็คือปัญหาจะตรงนี้ ก็คือ set cursor ของตัว LCD อะครับ ก็คือเนี่ยจะชอบสับสนตรงนี้ว่า เอ้ย ไอตัวแรกเนี่ยมันเป็นคอลัมน์หรือเป็นแถว หรือไอตัวที่2เนี่ยเป็นแถวหรือเป็นคอลัมน์อะ ก็ต้องมาเสียเวลาลองคีย์แล้วก็ลองอัปโหลดโปรแกรม ก็ถึงจะรู้นะครับ แต่ในที่นี้ทำเป็นคลิปวิดีโอเตือนความจำตัวเองไปเลย โอเค ไอผมวาดรูปเนี่ยอาจจะไม่ครบ16 นะครับ 16 ช่องนะ พอดีขี้เกียจวาดนะครับ โอเค ตัวนี้ 16คูณ2หมายถึง16 ตัวอักษรแล้วก็2 2 2 แถวนะครับ หรือเปล่าหรืออาจจะพูดผิด อ่ะ ก็จะประมาณนี้แหละ 16 นะครับ 16 ก็จะเป็นแถวเนี้ย 1 2 3 4 5 ไล่ไล่ไล่ไปจนถึง 16 แล้วก็ส่วน 2 2 ก็คือ 1 2 ตรงนี้นะครับ โอเค ปัญหาจะมาอยู่ที่ตรงนี้ชอบหลงชอบลืมนะครับ ก็คือผมก็เลยทำเป็นสัญลักษณ์ไปเลยก็คือตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือสีฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวอักษรที่เอามาควบคุมตำแหน่งตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้ตามลูกศรเลยในทางโปรแกรมนะครับ ในทางโปรแกรมไอตัวเริ่มแรกเนี่ยจะเป็นเริ่มแรกขึ้นต้นด้วยเลข0นะครับ เลข0 1 2 3แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ส่วนตัวอักษรสีแดงหรือตำแหน่งที่ 2 ของบรรทัดนี้ก็คือคำสั่ง set cursor เนี่ยก็จะมาควบคุมตรงนี้นะครับ เนี่ยควบคุมในแนวนี้นี่แนวแถวนี้ โอเค ก็จะมี 0 กับ 1 นะครับ 0 แถวที่0ไอแถวที่ 0 แล้วก็แถวที่ 1 อย่างเงี้ย โอเคคำสั่งอันเนี้ย lcd.set cursor เนี่ยเป็นคำสั่งที่ใช้ในการระบุ cursor เริ่มต้นตัวใช้ในการระบุจุดเริ่มต้นที่ตัวอักษรหรือตัวข้อมูลนั้นจะพิมพ์ลงไปที่หน้าจอนะครับ ว่าจะเริ่มต้นที่ตำแหน่งไหนนะครับเช่นวิดีโอนี้ก็จะทำการพิมพ์ตัวอักษรข้อมูลที่ A B C A B C D ลงไปในหน้าจอเนี่ย เราจะ มาหาตำแหน่ง ของ cursor นะครับ ว่าจะเริ่มต้นที่ตรงไหนนะครับ สไลด์ต่อไป โอเค เช่นนะครับ เช่นในที่นี้ LCD set cursor นะครับ สองค่าที่กรอกลงไปก็จะมี 0 0 ตัวแรกก็คือ คอลัมน์ที่ 0 นะครับ คอลัมน์ที่ 0 ก็คือตรงนี้สีฟ้าเนี่ย ทำสีให้ตรงกันเพื่อจะให้เข้าใจง่ายนะครับ ก็คือกรอกเลข 0 ก็จะเป็น ตำแหน่ง 0 ตรงนี้ แล้วก็ 0 ตัวสีแดงก็จะมา 0 ตรงนี้ ผมทำเป็นภาพตัดให้เลย โอเค ก็จะเป็นการระบุตำแหน่งนะครับ ก็คือระบุตำแหน่งเริ่มต้น ที่ข้อมูล ในที่นี้ จะเริ่มต้นพิมพ์ที่ ตำแหน่งไหนนะครับ โอเค ต่อไป โอเค จะเห็นว่าตัวนี้ ตัวข้างหน้าสีฟ้าเนี่ยจะเป็น 2 แล้วใช่ไหม 2 ก็มาตรงนี้นะ 0 1 2 โอเค 2 ตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็ยังเป็น 0 อยู่ ก็คือคอลัมน์ 0 อยู่ เอ้ย แถว 0 อยู่ ก็จะมาตัดฉากกันตรงนี้ ก็คือตำแหน่ง ในการเริ่มต้นพิมพ์ข้อมูลก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ ต่อไป อันนี้เป็น 5 แล้ว โอเค จะเห็นได้ว่าตรงคอลัมน์เนี่ย อันเนี้ยเลข 5 สีฟ้าเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม เป็นบล็อกนี้ แล้วก็ 0 เนี่ย 0 ก็คือตำแหน่งเดิม ลากเส้นตัด จะเห็นได้ว่าข้อมูลที่เราจะเริ่มพิมพ์ลงเนี่ย ก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการ ลองสลับ ลองเปลี่ยนตัวเลขดู จะเห็นได้ว่าไอ้ตัวเลขข้างหน้าเนี่ยเป็น 0 แล้วนะ เป็น 0 แล้วก็ข้างหลัง ตัวเลขสีแดงเป็นเลข 1 นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งเริ่มต้นพิมพ์ข้อมูลก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะครับ 0 สีฟ้าแล้วก็ 1 สีแดงตรงนี้ ต่อไป อันนี้ 1 สีแดงครับ 1 แถวนี้แล้วก็ 5 สีฟ้าก็คือตำแหน่งนี้ ลากเส้นตัดก็คือ จุดเริ่มต้นในการพิมพ์ข้อมูล ของ ชุดนี้ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ